สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้เจ้าของคุณพอใจนะครับ EP นี้นะครับ ผมพามาอยู่กับ Ranger XLT พร้อมชุดแต่งชุดใหญ่นะฮะ กระจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับจะเจอกัน XLT คันนี้คือ Ranger XLT เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 889,000 บาทนะครับ คันนี้ แต่งเต็มระบบจริง ๆ นะฮะ เริ่มต้นด้วยกันชนหน้า HAMER นะครับ สกู๊ปหน้าแรด ไฟหน้าใส่ไฟ daylight ไฟ Mustang นะครับ ไฟวงแหวนนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ 18 ลายดอกไม้นะครับ ยาง 265 60/18 นะครับ ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่าง standard นะครับ ติดสติกเกอร์รอบคัน roll bar Outlander นะครับ พอดีลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบนี้นะครับ เราก็จัดให้ ไฟท้าย LED นะครับ กันชนหลัง HAMER พร้อมชุดลากจูงนะครับ ห่วงแดงครบเซ็ต อยากได้รถหล่อๆแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ เราจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไฟรอบคันนะครับ ว่าคันนี้ไฟรอบคันเป็นยังไง เราก็ยังอยู่กับ Ranger XLT นะครับ โดยปกติแล้ว Ranger XLT จะไม่มีไฟ Daylight ไฟ Mustang นะครับ เราได้ทำการใส่ให้ลูกค้านะครับ พอลูกค้า request มาเราจัดให้นะเดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายกันนะครับ ว่าไฟท้ายคันนี้เป็น LED หล่อเหลาขนาดไหน นี่ครับ ไฟท้าย LED แล้วกันชนตรงกันชน HAMER นะครับ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ สว่างสว่างเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เอาเป็นว่าใครอยากได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ ทักมาหาเราได้นะครับ เบอร์ 090 906 1119 line pkwty แล้วจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน สวัสดีครับ